มะเขือเทศของเรากำลังจะมีลูกนะคะ และเราก็ต้องไปต่างจังหวัด1อาทิตย์นะคะ ดูซิว่าเราจะทำอย่างไร เพราะว่าไม่มีคนรดน้ำให้นะคะ นี่เลย เราเอาถุงดำมาหุ้มเอาไว้นะคะ หุ้มกระถางเอาไว้แบบนี้ แล้วเราก็ใส่น้ำไป ต้องเช็คด้วยนะคะว่าถุงดำของเราจะต้องไม่รั่วนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า 7 วันที่เราไปเนี่ย มะเขือเทศมันจะรอดหรือไม่รอดนะจ๊ะ นี่ดูสิกำลังออกลูกเลยค่ะ นี่ อันนี้เราปลูกไว้ในคอนโดนะคะ เราปลูกไว้บนชั้น 5 นี่เลยเขามีลูกให้เราด้วย ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีลูกนะคะ แต่ว่าพอมาดูก็มีให้บ้างอยู่ นี่โอเคนะคะ วันนี้ก็จะมาให้ดูว่าทำยังไงเวลาเราไปต่างจังหวัด เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ลองทำแบบหยดน้ำดูแล้ว มันไม่ได้ผลสำหรับเรานะคะ เพราะว่าเราอาจจะทำไม่เป็นยังไม่ได้ทดลองให้มันแน่ชัดว่ายังไง เพราะว่าบางครั้งที่ลองทำนะคะ ก็คือน้ำมันไม่ออกเลย รูมันอาจจะตันหรือมันแน่นไปนะคะ แต่อย่างที่สองก็คือน้ำมันออกเยอะเกิน ภายในวันสองวันมันก็หมดแล้ว เราก็เลยลองหาวิธีใหม่ว่ามันจะทำแบบไหนได้บ้าง ก็เลยเอาถุงดำมาใส่นะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะแช่น้ำตายหรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันมาลุ้นกันนะคะว่ามะเขือเทศเราจะรอดหรือไม่นะคะ ภายใน1อาทิตย์นี้ค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ เราไปต่างจังหวัดมา7วัน โอ้ น่าสงสารมากเลย ไหนดูสิ โอ้ น้ำแห้งมาก มันจะเริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ เริ่มเหี่ยวแล้ว แต่บางต้นก็ยังเขียวอยู่ ลูกยังไม่ร่วงนะคะ โอ้ น่าสงสารน้องมาก แต่ก็ได้อยู่นะคะ นี่เลย อันนี้ก็ไม่ตายนะคะ นี่น้ำยังอยู่ นี่ ยังเขียวเหมือนเดิม เราใส่ถุงดำไว้นะคะ ดูสิ โอ้ อันนี้น้ำหมด น้ำหมดแต่ก็ดินไม่แห้งนะคะ รอดตายหวุดหวิด ครบ7วัน โอเคนะคะ สรุปว่า ยังอยู่รอดปลอดภัยทุกต้นนะคะ นี่เลย แสดงว่าวิธีนี้ ก็ใช้ได้ผลนะคะ นี่ กลัวว่าเขาจะตายมาก สรุปว่า รอดนะจ๊ะ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ แต่น่าจะได้แค่ ไม่นานมาก 7 วัน 7 วัน แต่ว่าเราใส่น้ำไม่เยอะไง เรากลัวว่ามันจะแช่น้ำนาน แล้วก็มันจะตายเพราะว่าโดนแช่น้ำ แต่ก็โอเคนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ สรุปแล้ว 1 อาทิตย์ รอดนะจ๊ะ วันนี้มาอัปเดตมะเขือเทศที่เราปลูกบนคอนโดไว้นะคะ หลังจากที่เรา ไปต่างจังหวัดอาทิตย์หนึ่งนะคะ หลังจากเรากลับมาแล้ว ต้นก็ยังอยู่รอดปลอดภัยดีนะคะ นี่มีลูกโตวันโตคืนเลย ลูกออกมาเยอะค่ะ ดอกก็กำลังทยอยออกมานะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ